ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์สุดท้ายแห่งการทำงานก่อนที่จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ไปรับฟังนะครับเรื่องของงาน สงกรานต์จังหวัดชลบุรีประจำปี
ค่ะ
2568 นะครับ งานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานวันสงกรานต์จังหวัดชลบุรีประจำปี 2568 ครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านธวัชชัยศรีทองครับ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะสำหรับที่มาของการจัดงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์แล้วก็งานสงกรานต์ที่จังหวัดชลบุรีสำหรับปีนี้มีที่มาอย่างไรคะท่าน
ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตอ้างประวัติของพระสิหิงค์นิดนึงนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
มาเป็นอย่างไรนะครับ ว่าพระสิหิงค์นี่เป็นพระคู่เมืองประจำจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่ง ทำด้วยเนื้อเงินบริสุทธิ์หนัก 53 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในสมัยนั้นสมัยสมเด็จพระสังฆราชกิติโสพลมหาเถระเนี่ยท่านได้ถวายนามว่าพระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลสิรินาถพุทธบริษัทราชกุศลสามัคคีชลบุรีปูชนียบพิตรนะครับ ซึ่ง ปี 2509 เนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะฮะ กับพระราชินีก็เสด็จ ในการเปิดนะครับดำเนินเปิดหอพระพุทธสิหิงค์แล้วก็ปลูกต้นสีมาโพคู่บ้านคู่เมืองชลบุรีไว้ ซึ่ง ก็ตั้งแต่ 2509 นะครับ ปีนี้ ก็เราก็จัดงานกันมาเป็นปีที่ 93 แล้วนะแต่หอพระนั้นเนี่ยเราสร้าง
ค่ะ
2509 ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนชลบุรีความเคารพนับถือมากนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดเบื้องต้นของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ
ครับ แล้วรายละเอียดของการจัดงานปีนี้มีรายละเอียดอย่างไรครับท่านครับ
ครับปีนี้เรามีทีมจัดงานเป็นสีสัน Colorful ตะวันออกเนาะ
ครับ
ก็เป็นการจัดงานมานานแล้วนะโดยเราจะเริ่มเปิด
ค่ะ
วันแรกวันที่ 19นะเราจัดในช่วงที่ 19 11 ถึง 19 ขอโทษครับ 11 ถึง 19 เมษายน
ค่ะ
โดยวันที่ 11 เนี่ยจะเป็นพิธีเปิดหน้าหอพุทธสิหิงค์นะครับ ซึ่งก็จะมี การเปิดงานมีการแสดงโขน มีการแสดงต่างๆนะในวันเปิดงานวันแรก แล้วก็คืนแรก เราก็จะมีการประกวดนางสงกรานต์ประจำปี 68 ด้วย เพราะว่าในวันที่ 13 เนี่ยเราจะมีขบวนแห่สงกรานต์ทั้งเมืองเลยนะครับเมืองชลเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเอานางสงกรานต์ที่ชนะเลิศเนี่ยไปขึ้นขบวน ที่เราแห่แหนในเมืองชลบุรีนะครับ อันนี้ก็วันแรกนะฮะ แล้วก็วันที่ 2 เราก็ยังไม่ทิ้งในเรื่อง การใส่ผ้าไตรให้สนุกนะซึ่งเป็นไปตามพระปณิธานของพระองค์หญิงนะครับ ซึ่งท่านก็ให้เราใส่ผ้าไทยกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการเดินแบบผ้าไทยโดยนายแบบจิตศักดิ์ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะก็จะสนุกสนานนะครับ อันนี้ก็
ค่ะ
เป็นวันที่ 12 แล้วก็ 13 มีงานแห่สงกรานต์นะครับ แล้วก็ เวทีต่างๆ ทุกคืนก็มีเวทีกลางด้วย แล้วก็ 17 18 เราจะให้ผู้นำท้องถิ่น กำนันที่บ้านมาประกวดแข่งขันร้องเพลงด้วยเพื่อความสามัคคีกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงงานเนี่ยเราก็จะมีการแข่งขันกีฬาต่างๆ โดยเช่นตะกร้อมวย บาสเกตบอลต่างๆนะครับ แล้วก็ 11 ถึง 19 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นงานที่ ใช้บริเวณหน้าศาลากลางทั้งเต็มพื้นที่กับบริเวณหลัง ศาลจังหวัดนะครับซึ่งก็สามารถที่จะ มาเที่ยวได้แล้วก็ไฮไลท์อีกอันนึงเราจัดงานกาชาดด้วยนะครับก็จะมีงานออกร้านกาชาดที่เราเรียกว่ามัจฉากาชาดก็จะมีการ ตัก หลอดพลาสติก20 บาทนะครับซึ่งเราใช้สโลแกนมาทุกปีว่า ขาดทุนคือกำไรก็คือ20 บาทเนี่ยเราแต่รางวัลกขคงเราเป็นข้าวสาร30 กว่าบาทน้ำมัน น้ำปลาต่างๆซึ่งสนุกสนานฮะทุ่มสองทุ่มก็ของหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์มีตู้เย็นต่างๆลงในบ่อทุกวัน รายได้จากการจัดกาชาดก็จะนำไปช่วยเหลือ ผู้ยากไร้สร้างบ้านพวกทุนการศึกษาต่างๆซึ่งทุกปีเราก็ทำอย่างนี้แล้วก็คึกคักมากอันนี้ก็เป็นงานที่ อยู่ในงานของงานสงกรานต์แล้วก็งาน ขาผู้สีหญิงด้วยนะครับในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะท่านคะสำหรับงานสงกรานต์ล่ะคะที่ชลบุรีเนี่ยถ้าจะแนะนำว่าถ้าไปเล่นสงกรานต์ที่ชลบุรีเราไปเล่นที่ไหนได้บ้างคะท่าน
ช่วงนี้ ถ้าเราดูข่าวก็จะเห็นว่าเราเริ่มมีงานวันไหลแล้ว
ค่ะ
ไหลน้ำวันไหลก็คือเล่นกันตามถนนหนทางเนี่ยก็เป็นขบวนยาวเลย เริ่มแล้ววันแรกที่บ่อวินอำเภอตำบลบ่อวินอยู่ที่อำเภอศรีราชาเมื่อวันที่6นะครับและของเราเนี่ยมีวันไหลทั้งหมด12ที่คือทั้งจังหวัดเลยเนี่ยแต่ที่ไฮไลท์จริงๆเนี่ยวันที่16
อืม
17เนี่ยก็น่าจะมาเที่ยวที่ ชายหาดบางแสนเพราะจะมีการก่อพระทรายประกวดก่อพระทรายด้วย
ค่ะ
แล้วก็บางแสนก็มาได้สะดวกลงบุรพาวิถีมาก็แป๊บเดียวก็ถึงเล่นน้ำได้ แล้วก็18วันไหลนาเกลือพัทยา แล้วก็ที่ไฮไลท์ที่เราเคยได้ยินอุ้มสาวลงน้ำก็ที่เกาะสีชังก็18เหมือนกันนะอันนี้ก็แนะนำอยากให้ไปดูประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆที่เขามีมานานนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ก็มาเที่ยวงานกาชาดมาเที่ยวหน้าศาลก็เลยไปที่สงกรานต์ตามจุดต่างๆได้เพราะว่าแต่ละวันก็ มีไม่ซ้ำที่นะครับก็มีถึงวันที่20วันสุดท้ายที่บางละมุงที่ไอ้บางสะเลนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่นเขาเรียกว่าเล่นไหลน้ำ
ค่ะ
ครับ
ช่วงสงกรานต์นะครับผมครับ
อืม ครับพูดถึงงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดชลบุรีนะครับเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของสถานที่จอดรถแล้วก็การเดินทางต่างๆจังหวัดมีแนวทางที่จะอำนวยความสะดวกตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับเนี่ย ขณะที่ผมกำลัง สัมภาษณ์เนี่ยผมกำลังไปเปิดงานเรื่องการความปลอดภัยทางถนนอยู่ซึ่งเราก็ทำทุก
ครับ โอ้ครับ
ค่ะ
ปีเราก็ใช้ช่วง7 วัน 10 วันอันตรายในการมีทั้งด่านหลักด่านรองและโดยเฉพาะเรามีด่านทางน้ำด้วยเช่นถ้าแหลมบาลีไฮพัทยาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการกวดขันเรื่องการใส่ชูชีพการไม่บรรทุกเกิน แล้วก็ด่าน ท่าน้ำที่เกาะลอยศรีราชาที่จะไปเกาะสีชังเนี่ยก็เช่นกันเพราะช่วงนี้คนเที่ยวทางเกาะเยอะมากเยอะมากนะแล้วก็แต่สิ่งที่สำคัญที่เรามุ่งเน้นเราก็ใช้หลักเหมือนเดิมคือ3
ครับ อืม
มนะฮะคือ 1เมาเราไม่ให้ขับ2 ใส่หมวกกันน็อก2
ครับ ฮะ
3เรื่องความเร็วนะอันนี้ก็ยังกำชับอยู่แล้วก็ทุกปี สถิติการบาดเจ็บการ เสียชีวิตเรามีไม่มากลดลงทุกปีนะเพราะว่าเราช่วยกันแล้วก็ พอรถมันเยอะผมคิดเอานั้นรถมันเยอะคนมันเยอะมันความเร็วมันทำไม่ได้ละค่อยๆไปกันค่อยๆเที่ยวค่อยๆเล่นกันแต่ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยโดยเฉพาะนั่งท้ายกระบะเล่นน้ำเรื่องอะไรก็กลัวอุบัติเหตุเหมือนกันนะก็พยายามประชาสัมพันธ์อยู่เดี๋ยวที่ผมกำลังจะไปเปิดการปล่อยตัวปล่อยแถวที่ชายหาดบางแสน
ค่ะ
ประมาณ9 โมงได้หลังจากเสร็จสัมภาษณ์นี้อันนี้ก็จะเป็นมาตรการในเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวครับแต่ว่ารถลาค่อนข้างเยอะนะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าช่วงท่องเที่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะครับผมครับ
ครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายค่ะฝากให้ท่านเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่เชิญชวนไปเที่ยวงานสำหรับปีนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ 11 ถึง 19 นะฮะงานสงกรานต์งานนมัสการพุทธสิหิงค์แล้วก็กาชาดของจังหวัดชลบุรีก็อยากให้ มาเที่ยวชมกันโดยเฉพาะวันไฮไลท์วันที่ 13 ไปชมขบวนแห่ สวยงามตระการตาแล้วมาทุกอำเภอจาก 11 อำเภอนะฮะแล้วก็ มีประเพณีท้องถิ่นแต่ละอำเภอมาให้ดูแล้วก็สนุกสนานกับการเล่นน้ำแล้วก็เลยไปเล่นวันไหลที่อำเภออื่นต่อไปครับการเดินทางก็ไม่ยากลงบูรพาวิถีแป๊บเดียวก็ถึงชลบุรีแล้วนะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนแล้วก็ใน ช่วงสงกรานต์นี้ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันไม่ไกลกรุงเทพนะครับมาใกล้นะครับแล้วก็ไปค้างไปกลับก็ได้นอนค้างก็ได้เรามีโรงแรมหลายพันโรงแรมสามารถรองรับได้นะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านธวัชชัยศรีทองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกับงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีประจำปี 2568 นะครับ